สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตชายผ้าสำลีแล้วก็ผ้าลูกฟูกคละกันในหนึ่งกระสอบนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ไอ ที นะคะ น้ำหนัก สามสิบ โล
ค่ะ
ราคา สี่พันห้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ
อุ๊ย
สามสิบเจ็ด บาทค่ะ
อุ๊ยมาอุ๊ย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 มาตัวแรกเลยค่ะพี่นางค่ะรีบอย
อะไรคะ ป๊า
รีบอย
ด
ป้าโอ้ยปัญหา
ตัวแรกเลย
นะลูกค้าค่ะแบนมาเลยนะคะตัวแรกเลยนะคะลูกค้าค่ะป้าด
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดตัวแรกรีวายเลยตีป๊า
ก็สวยแท้ อย่าเอา
ดลูกค้าจ๋า
โอ้ยแบมือขอเหรอว่าติดกระดุม
ยังไม่ทันได้ present เลยแบรนด์
แบมือขอแล้วนะคะอุ้ยใหม่มากลูกค้าค่ะสวยมากหมวดนี้เป็นอะไรนะคะพี่นางซัมรีบางบอก
สวยอ่ะ อ่าเป็นเนื้อผ้าสำลีกับเนื้อผ้าลูกฟูกคละกันนะคะ
อ่า ค้าค้ากันใช่ไหมคะอุ้ยก็สวยแท้
ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวค่ะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะเห็นของพร้อมกันเลยเด้อลูกค้าจ๋า
แมน แมนแล้ว อุ๊ยอันนี้กับแอโร่ดิค่ะ
อะไรนะคะ
แอโร่
แอร์
แอโร่นะคะไม่ไม่ใช่ขนมปังในแมคโครนะคะไม่ใช่
โอ้ย
แบรนด์แอโร่นะคะอุ้ยก็สวยแท้
ป๊าลูกค้าจ๋า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะ
ไซส์ใหญ่ก็มีนี่เด้พี่นางค่ะค้าค้าค้าไซส์อยู่แล้วนะคะสำหรับสินค้า
มีค่ะมีคละมา ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า ป้าแบรนด์ยี่ห้อเอ้าอ่านบ่ออกด้วยค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้อ่านว่ายังกด
อันนี้มันเป็น Uniqlo บ่นี่เห็นแต่ป้ายนี่
แฮกเกอร์ไหมคะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ
นี่
หมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อันสามสิบโลนะคะ ราคา สี่พันห้าร้อย
อัน
บาท
บันไดเนาะ
อัน
นะคะลูกค้าค่ะอันสามสิบโลพะนะนะคะลูก้ค้าค่ะอุ้ยสวย
โอ ย ตกไทยเสยตกอีสานเสย
Uniqlo ตัวนี้ก็สวยนะคะลูกค้าค่ะเราส่งไปพับแขนอีกรอบหนึ่งอ่านะคะ
ค่ะ นี่เลย
อันนี้เป็นงานอะไรก็
ปั๊บ เป็นงานญี่ปุ่นค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีค่ะ
อ่ะ
มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวจำนวนตัวเดี๋ยวเราประมาณการอ่ะเดี๋ยวเราแจ้งที่แน่ชัดให้อีกทีนะคะเพราะว่าอันนี้เราประมาณการนะคะ
งานญี่ปุ่น ใช่แล้ว ใช่ค่ะเห็นพร้อมกันเลย อ่าเปิดครั้งแรกแล้วก็เห็นพร้อมกันเลยพร้อมกับลูกค้าเลยนะคะลูกค้าค่ะป้าพี่นางทับมาแล้วเรียกว่าตัวนี้แม่สวยมาก
ใช่แล้วค่ะ สวย ป้าดลูกค้าจ๋า
สวยมากลูกค้าค่ะไม่ใช่จะพ้อยเท้าทำไม
ให้
อ่ะสวยมากนะ
ให้ present เสื้อค่ะ จะพ้อยเท้าทำไมคะ
อุ้ยเท่ลูกค้าค่ะไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะคะผู้หญิงก็ใส่ได
ค่ะ ใส่ได้เนาะ
้ สาวหล่อก็ใส่ได้ดูนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะ ลวดลายมีคละมาลูกค้าจ๋าสีพื้นมีมาลายอย่างเกาะลายตารางลายสก๊อตลายจุดลายกราฟิกมีคละมาหมดเลย
อุ้ย ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไซส์น่าจะคละไซส์ด้วยเนาะ
เอา เอาก็สวยเถอะ
เอาคือเท่แท้
เออพูดนะพูดนะนะคะลูกค้าค่ะสวยมากใส่ละ
ป๊าด ก้อยก็ใส่ได้นะคะเนี่ย
พี่นางจะว่าหนูไซส์ผู้ชายใช่ไหมคะ อู้แต่สวยจริงๆค่ะลูกค้าค่ะสวยมากดูดีมาก
สวยค่ะลูกค้าจ๋าเอางามอีหลีเด้อลูกค้าจ๋า
present ก่อนจะเฝ้ากวักจะเฝ้ากวัก
อย่าเป่าฟัก
present ก่อนนะคะ ลูกค้าค่ะอาจจะเป็นแบรนด์นี้เนาะเผื่อลูกค้ารู้จักนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าค่ะป้าสวยมาก
ใช่แล้วค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าป๊อดงาม
อ่ะส่งไปพับแขน ค่ะ เท่าไหร่นะคะ ต้นทุนเท่าไหร่นะคะพี่นาง
สี่อ่ำสี่ต้นทุนสามสิบเจ็ดบาทค่ะลูกค้าจ๋า
ป้า
ราคากระสอบนี้ สี่พันห้าร้อย บาทจ้า
เท่านั้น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 นะคะ ลูกค้าค่ะป้าสวยคู่โต
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าพาด
พูดนะโอ้เดมือหายอีกแล้วอ่ะนี่เลย
เอา ลูกค้าจ๋าคืองามแท้
นี่พี่นาง Uniqlo
พับมาแล้ว
เราส่งไปพับแขนแล้วได้แบบนี้มาเลย
ค่ะ ป้า
สวยๆมาเลยนะคะลูกค้าค่ะป้าสวยมาก
ลูกค้าจ๋า งามอีหลีเด้อลูกค้า
สวยมากลูกค้าดูที่คอนะคะ แทบจะไม่มีเลอะเลยนะคะ ไม่ไม่แทบจะไม่มีรอยเลอะเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทน้ำหนัก สามสิบ โลค่ะลูกค้าจ๋าส่วนจำนวนชิ้นนั้นเราประมาณการให้คร่าวๆก่อนนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวรีวิวเสร็จเราแจ้งจำนวนชิ้นที่แน่ชัดให้นะคะ
ค่ะ อ่าชัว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 อีกทีหนึ่งนะคะป้ากระดุมมุก
ปาได้กระดุมมุก
เอาไปเบิ่งของเขาอุ้ยแต่สวยมาก
<laughs> ได้กระดุมมุกมาด้วย
สวยมากลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นค้ากันเลยนะคะสำลีบางกับลูกฟูกนะคะค้าค้ามาให้เลยกำลังฮิตเด้อตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
กำลังฮิตกำลังใส่กันแล้วก็อากาศเย็นๆเนาะเหมาะอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใส่เล่นได้ใส่ทำงานได้ใส่ออกเดทได้ลูกค้าจ๋าใครที่ชอบแนวแบบเสื้อเชิ้ตนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ได้หมด ใช่ค่ะเอา
แนะนำเลยนะคะเอาตัวนี้พับแขนขึ้นมาแล้ว
คืองามแท้ อุ้ยทำไมเท่แท้ตัวนั้นน่ะ
เอาเท่อยู่เด็
สวยมากต้นทุนเท่าไหร่นะคะพี่นาง
สามสิบเจ็ดบาทค่ะกล้วยค่ะคันท้า
ทำไมไม่จำ
คันท้าอีกเทื่อนี่
ทำไมไม่จำอ่า
ถ้าถามอีกรอบนี้พี่จะไปแล้วนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะใครที่ชอบเนื้อผ้าสำลีใครที่ชอบเนื้อผ้าลูกฟูกค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าป๊อด
ค่ะ ค่ะ แนะนำเลย อุ้ยอันนี้แพรีสคือบอนี่
อะไรนะคะ
รีโนมาเหรออ่านว่าอะไรแต่ปารีสเลย
บีเพอรีส
ปารีสมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ป๊าลูกค้าจ๋าอ่ะ
อ๋อลอนเล็กใช่ไหมคะ
แนะนำเลยนะคะ
ต้องลูกฟูกลอนเล็กด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ลอนเล็กอามีลอนเล็กด้วย
เอาอ่ะแรงเลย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 เริ่มจะแย่งกันแล้วนะเริ่มจะแย่งกันแล้ว
แอะ ล่าสุด ล่าสุดค่ะจะแย่งแบรนด์ยี่ห้อกันแล้ว
อ่าอุ้ยแต่สวยสวยมาก
ถึงเราจะแย่งกันก็ยังคงเป็นของลูกค้าอยู่ดีนะคะ
อ่าพี่นางเอาแรงเลิกไปก็ได้หนูเป็น American Eagle American Eagle นะคะลูกค้าค่ะ
มีการให้เข้ามาอีกนะ เดี๋ยวขอส่งพับแขนก่อนนะคะแรงเลย
อ่าสวยมากลูกค้าค่ะแนะนำเลยแบรนด์ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ที่
ใช่ค่ะ
ที่ลือไปนะคะ ลูกค้าค่ะมีหลายตัวแบรนด์อีกแล้ว
บานาน่า
เอาคือเป็นยักษ์สัน
เพราะว่าเขาเห็นแล้ว
บานานะ บานานะนะคะลูกค้าค่ะเป็นลูกฟู
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันอีกรอบ
ค่ะ
รายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋ารายการสุดท้ายของวันนี้ก็คือเสื้อเชิ้ตชายผ้าลูกฟูกแล้วก็ผ้าสำลีคละกันนะคะลูกค้าจ๋า
อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะสวยมากแนะนำเลย
เอาป้ายห้อยแหม
ไปอีกแล้วบอก
ป้ายอันนี้แบรนด์ป้ายกับแบรนด์คอเสื้ออันเดียวกันเลย
ป๊า
ลูกค้าจ๋าทรานเฟอร์มือบแมนบแมน
แนะนำเลยโอ้ย มีหัวท่านข้อมือวันนี้นะคะลูกค้าค่ะอันนี้อะไรเวน
บแมนค่ะลูกค้า อะไรนะคะป้าดแบรนด์ก็มา
เวน เวนก็มาพูดแล้ว พร้อมเพรียง
แวนก็มา
ป๊า
Wrangler ก็มา
ด
รีวายก็มา ลูกค้าจ๋ารีวายสามสิบเจ็ดบาท
ค่ะ สวยมาก
Wrangler สามสิบเจ็ดบาท แวนสามสิบเจ็ดบาท
อ่า
ลูกค้าจ๋าป๊าด
เราส่งไปพับแขนก่อน
ค่ะ
ส่งไปพับแขนก่อนนะคะอุ้ย
มาอีกแล้ว
นี่ยังอีกวะเนี่ย
เรนรือ
ป๊า ดแบรนด์เยอะมากลูกค้าค่ะ
อันนี้เดี๋ยวขอส่งภาพแขนก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตชายวิเศษมาก
ยังไงคะพี่นาง
Converse ลูกค้าจ๋า
เอา <laughs> ว่าแล้วน้องมือนี่ว่าแล้ว
ลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าสำลีมีมา เนื้อผ้าลูกฟูกมีมาลูกค้าจ๋าแต่ลูกฟูกไม่ใช่ลูกฟูกหนานะ
ค่ะ ใช่แล้ว
เป็นลูกฟูกแบบแมนลูกฟูกบางๆแหม
หลอดเล็ก อ่าลูกฟุกหลอดเล็ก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 นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าปาดกระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ
อ่ะ
ซี เอฟ ได้เลย
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋า สี่พันห้าร้อย บาทน้ำหนัก สามสิบ โลจ้า
คือมักสีนี่ท่านเนี่ย
สีอุ้ยเท่
ว้าวว้าวนะคะ
อะ อัน
เป็นกระดุมมุกด้วยนะคะ
ใส่เลนสงกรานต์เลยได้นี่
ลูกค้าค่ะ โอ้คุณนะอยากรีวิวภาษีมงแรงเด็กกระสอบ
ป๊าดงาม เราจะรีวิวทุกตัวได้เลยบอ
อ่ะ นี่เลยนะคะลูกค้าค่ะพาดคุณอ่ะไล่ไหม
ค่ะ เท่อะ
เขามีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ยังไงคะ
เขามีอีกตัวหนึ่งตัวเองคู่กันได้ไหมล่ะ
ไหนอะอุ้ย
มองดูหุ่นป้าลูกค้าค่ะ
อุ้ยลูกค้าจ๋า
สวยมากเราต้องส่งไปพับแขนคู่แล้วค่ะพี่นางค่ะ
สองตัวนี่อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า
อ่ะ อ่ะนี่เลย
ประสั้นกันนะ
อ่ะแต่เราส่งมาพับแขนก่อนค่ะพี่นางแล้วค่อยเอามาขึ้นมาประชันนะคะ
ค่ะ อ่ะ นี่นะคะ
แยกคนละทางมาเด้
อันนี้แวนเมื่อกี้ค่ะกล้วยค่ะ
อ่ะ
แวนเมื่อกี้กลับมาแล้ว อันนี้แวนของกล้วย
อ่ะให้เรามาคู่กันก่อนพี่นางวางก่อนตอนนั้นอ่ะ
อ่ะอันนี้แวน
Wrangler
ค่ะ
Wrangler คู่เลยคู่เลยนะคะ
Wrangler คู่
ลูกค้าค่ะป้าสวยมาก
ตัวนี้เป็นสีแดงลายสีแดง
อ่ะนี่นะคะ ให้ดูป้ายตรงคอนะคะ
ค่ะ
Wrangler Wrangler คู่กันเลยสองตัวเลยนะคะ
ปา ดอ่ะ
ลูกค้าค่ะ
สองตัวนี้ประชันกันหน่อยนะคะ Wrangler ค่ะลูกค้าจ๋า
อือหื อ
Wrangler สามสิบเจ็ด บาท แวนสามสิบเจ็ด บาท Converse สามสิบเจ็ด
ค่ะ
บาทค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆแนะนำเลยนะคะกระสอบนี้ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวจ้า
ป๊า ด เน้นย้ำเลยนะคะ กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนั้นนั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง Ralph Lauren ก็มา
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้า
ไม่จบ
ต่อให้
ต่อ
ต่อให้นะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอกระดุมแตกหักมีเจอนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่สวยอ่ะแบรนด์ยี่ห้อมีเยอะมากเชฟอ่านถูกบ่
สวยมากแบรนด์เยอะมาก ของหนูแอโร่
อ่านถูกไหมคะ
ถูกค่ะ น่าจะถือกอ้ยู่ค่ะ
โอ ย
น่าจะถือกอยู่ค่ะพี่นางค่ะ
น่าจะถูกอยู่นะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋า
อุ้ยสวยมาก
วิสวยอีหลีเด้อ
สวยมากลูกค้าค่ะ
แบรนด์ยี่ห้อก็เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋าสามสิบเจ็ด บาทต่อตัวเท่านั้นป๊า
เท่านั้นเท่านั้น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 นะคะ
ด ขอรีวิวทุกตัวเลยได้ไหมคะสะอ่อนแห้ง
เนาะสวยมากนะคะลูกค้าค่ะ
สะอ่อนแห้งลูกค้าจ้าอุ้ยเราชอบลายแบบนี้
ต้นทุนสามสิบเจ็ดเนี่ยอหย่างสิคุ้มป่านนี่นะคะลูกค้าค่ะอ๋อนี่กระดุมมุกบอกกระดุมมุกคุณนะ
ค่ะ ปา ด สามสิบเจ็ดบาท
มุกดำพ่อมาเนี่ย อ่ะนี่เลยนะคะลูกค้าค่ะสวยมากนะคะอ่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ ไว้ค่ะมาแล้วค่ะ
เรามาคู่กันแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะ
บุ
สิ่งที่เราคอยรอ
ยนะคะ
รอคอย
รอคอยนะคะ ลูกค้าค่ะสวยมาก
ป๊า ดใส่เองก็ได้เด้
ได้ได้ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะของหนูกระดุมมุกด้วย
อุ้ยเท่ ใช่ไหมคะป๊าดลูกค้าจ๋า
กระดุมมุกด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
เอาลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าปื้อสีไหมเจ็บแสบอีหลีค่ะ
สีสันอลังการมากนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ป๊าดคุ้มจริงๆเด้อต้นทุนก็สุดคุ้มนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะแก๊ปค่ะลูกค้าจ๋าเราไม่สะบัดเลยนะคะ
เราไม่สะบัดเราไม่ผ่านเลยนะคะลูกค้าค่ะอ่ะเราลื้อๆให้ลูกค้าดูหน่อยเนาะ
เราไม่สะบัดเลยนะลูกค้าจ๋า เอากระดุมมุกอีกแล้ว
อันนี้ Uniqlo นะคะ แต่ไม่ได้ให้ดูป้ายนะคะ ดูคอก็รู้นะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ อย่าเปล่าดูลูกค้าจ๋าสะอ่อนเฮียง
สวยมากอ่ะ
สวยจริงๆค่ะอ่ะนี่เลย
แนะนำเลยนะคะลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้เนาะใครที่ขายแบบว่างานผู้ชายอยู่แล้วนะคะแนะนำตัวนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ป๊า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ยังไงก็ขายได้เพราะผู้ชายทุกคนต้องมี
แมนค่ะ
ของมันต้องมีอยู่แล้วนะคะ
แมนค่ะ เนื้อผ้าไม่หนามากเป็นเนื้อผ้าแบบสำลีกับลูกฟูกผสมกันแต่ว่าไม่หนานะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว
ลูกค้าดูทอมมี่
ทอมมี่
ชอบมี
สวยมาก
สวยสวยอ่ะ
เราจะไปแล้วใช่ไหมคะพี่นางค่ะ
เราจะไปแล้วค่ะเรารอส่งภาพแผนกลับมาก่อน
อ่ะ อ่ะ เราลื้อๆให้ดูจนถึงท้ายกระสอบเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ป้าอันนี้ของอะไรอ่ะ อ่ะนี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ป้าลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะ
สวย
ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือนะคะ ให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่ออีกทีเนาะ
ใช่แล้ว
อันนี้เราประมาณการให้คร่าวๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเชิ้ตชายผ้าสำลีแล้วก็ผ้าลูกฟูกนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะสามสิบโลราคา สี่พันห้าร้อย บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆก่อน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางนะคะน่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ โทรเข้ามาสอบถาม ไอ จี หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง Youtube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ